3 ขั้นตอนในการทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาตกหลุมรักแล้วอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณจะต้อง have a life ก่อนนะคะ ในตำราเขาบอกไว้ว่าคุณจะต้อง have a life หมายความว่าอะไร คุณจะต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองที่ชัดเจน เมื่อไหร่ที่คุณยังไม่มีชีวิตหรือไม่มีเส้นทางเป็นของตัวเอง ไม่มีความฝัน ไม่มี hobby ไม่มีอะไรก็ตามที่มันเป็น dream ของคุณ อย่าเพิ่งมีความรักเด็ดขาดเลยนะ ค้นหาชีวิต ค้นหาตัวตนของตัวเองก่อน have a life ก่อนนะคะ แล้วค่อยมีความรักนะคะ ข้อต่อมาเลยก็คือเมื่อคุณ have a life แล้วเนี่ย ตามตำราเขาบอกว่าคุณจะต้อง love your life คือคุณจะต้องใช้ชีวิตประหนึ่งว่าคุณรักชีวิตของคุณน่ะ คุณหลงไหลชีวิตคุณ คุณหลงไหลตัวตนของคุณ คุณหลงไหลโลกของคุณ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นผู้หญิงที่มีความสุข ดูแล้วรักชีวิตของตัวคุณเองได้ รัก passion รักในงานที่คุณทำได้ รับรองว่าอันนี้มันจะเป็นเสน่ห์อย่างสูงสุด มันจะเป็นแรงดึงดูดขั้นสุดที่ทำให้คนรอบๆตัวเขาหันมาสนใจคุณว่า เฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนี้เขามีชีวิตที่น่าสนใจจังเลยนะคะ ข้อต่อมานะคะ ก็คือเมื่อคุณ love your life แล้วเนี่ยนะคะ ในตำราเขาบอกไว้ว่าคุณจะต้อง make him want to be a part of your life นะคะ ก็คือทำให้เขาหรือผู้ชายคนนั้นเนี่ยอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ เมื่อคุณมีชีวิตของคุณแล้ว เมื่อคุณตกหลุมรักชีวิตของคุณแล้ว แล้วคุณนำพาใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณจะต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าถ้าเขามีชีวิตร่วมกับคุณเนี่ยนะคะ เขาจะมีความสุขมากขึ้น เขาจะมีสีสันมากขึ้น เขาจะมีพลังมากขึ้น เขาจะมีความสุขมากขึ้นขนาดไหน ถ้าเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณ เพราะฉะนั้นเอาเขาเข้ามาในสังคมของคุณ ให้เขาเห็นชีวิตประจำวันของคุณ รูปแบบการใช้ชีวิตที่มันดูน่าสนใจของคุณ จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของคุณ เมื่อนั้นแหละค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะตกหลุมรัก แล้วก็คอมมิตกับคุณทันที ถ้าเกิดว่าอยากเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น แล้วรู้สึกว่าการสร้างเสน่ห์หรือว่าการที่เรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันคือความสำคัญที่คุณจะต้องมี กวางแนะนำนะคะ 2 คลาสนะคะ คือเสกเสน่ห์กับคลาสที่ชื่อว่า Queen 2 คลาสนี้เป็นคลาสที่เป็นเสน่ห์สูงสุดของผู้หญิงแล้ว ใครที่เรียนจบทั้ง 2 คลาสนี้ รับรองว่าคุณจะได้การ commitment จากผู้ชายแน่นอน